อ่าเงาไหมล่ะทุกคนนะครับ เคลือบแว็กนะครับ แต่ถ้าเคลือบแก้วนี่น่าจะ อื้อหือสวยงามนะครับ อ่ะแล้วก็คลิปนี้เนาะจะมาเล่านะครับ ว่าทำไมพี่อาร์มจึงนะครับ เลือกนะครับ เจ้า ZX สิบ นะครับ มาใช้งานนะครับ เพราะว่า มาจอดนะครับ เพราะว่า Ducati เนี่ยนะครับ เสียงไม่เล้านะครับ เสียงไม่โหดนะครับ ผมบอกแบบนี้นะครับ เสียงเป็นอ่ะสองสูบนะครับ อารมณ์นะ แต่มันก็สี่สูบแหละนะครับ แต่ว่าเสียงมันเหมือนสองสูบเนาะ อ่ะ เป็นรถคลาสสปอร์ตพันนะครับ แต่ว่าเสียงคล้ายสองสูบแบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไปดูถูกรถ เขาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เนาะ อ่ะต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่าพอเราจะไปเลือกรถยุโรปอะครับ ด้วยความที่อ่างบเราไม่ถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการ service เอยนะครับ หรือว่าการใช้งานต่างๆเอยหรือว่า format ต่างๆเอยนะครับ อาจจะ ยังไม่ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ ทุกคนนะ คือด้วยเสียง crossplane นะครับ เสียงอ่า อ่าเครื่อง twin นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่า โดนใจผมเท่าไหร่นะ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ แต่ว่าคนไหนที่ขับ อาร์ วัน อยู่หรือว่าขับ Ducati อยู่ ก็จะแบบบอกว่าเฮ้ยมึงไม่สนใจอะไรกันมานี่คือแบบอาจจะแบบความชอบของคนมันไม่เหมือนกันเนาะ อ่าบางคนเขาก็ชอบ อาร์ วัน นะแต่ถามว่าผมชอบ อาร์ วัน ไหมอยากขี่ไหมอยากขี่นะ คืออยากได้นะ แต่ด้วยราคาที่ผมแบบจับต้องไม่ถึงนะครับ ก็เป็นรถที่แรงอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ถ้าปีนี้ปีหกแปดนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ สี่แสนบวกนะครับ ทุกคนรถดีๆนะ แต่ถ้าสามแสนปลายมีให้เห็นไหมมันมีให้เห็นครับ ทุกคนนะ แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าเครื่องมันจะดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่ อ่ะย้อมแมวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าให้ดีเลย อาร์ วัน ยังไงก็อยู่ประมาณสี่แสนบวกอยู่แล้วนะครับณปัจจุบันนะ อ่ะแล้วก็นะครับ เจ้า ZX สิบ เนี่ยนะครับ มัน มีดีตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะรอนานนะครับ ว่าพี่ไม่ไม่เข้าเรื่องสักทีนะครับ ผมรอนานแล้วอ่ะโอเคนะครับหนึ่งเลยนะครับ เจ้าน้ำหนักของ ZX สิบ เนี่ยมันหนักอยู่ประมาณสองร้อยหกกิโลนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็ เวลาการขับในสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น circuit นะครับ หรือว่าการขับขี่นะครับ ถนนจริงนะครับ ถนนอ่าปกติใช้งานนะครับ ก็ อ่าขับขี่ได้ดีครับ ด้วยน้ำหนักที่เยอะนะครับ มันสามารถนะครับ balance นะครับ ถนนและก็ น้ำหนักตัวเรานะครับ ในการเข้าโค้งนะครับ ในการยึดเกาะนะครับ ในการเร่งนะครับทำให้หน้าไม่ลอยนะครับ แล้วก็ ทำให้นะครับ เราเนี่ยรู้สึกแบบ เอาเอาไม่เราดีกว่านะครับ เอาให้ผมดีกว่านะอ่ะ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบมั่นใจนะครับ ในการเร่งนะครับสองร้อยบวกนะครับ มันยึดเกาะถนนมันหนักอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอ่าอารมณ์แบบขับเวฟนะครับสองร้อยเนี่ย ทุกคนก็จะรู้สึกใช่ไหมล่ะว่ามันแบบร่อนนะครับ หน้าเบาอะไรประมาณนั้นแหละอันนั้นคือข้อเสีย อันนั้นคือสิ่งสิ่งที่ผมจะสื่อนะครับ ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ อ่า แล้วก็ สองนะครับ คืออะไรนะครับสองเนี่ยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ แรงนะครับ คือจริงๆอ่ะตัวพันทุกตัวมันก็แรงหมดถูกไหมทุกคนนะครับ แต่ว่าเจ้า ZX เนี่ยนะครับ มันจะมีความแบบว่าบ้าๆหน่อยนะครับ ก็คือแบบตอนเร่งอ่ะมันจะดูนิ่มเลยนะครับ มันออกช้าๆนิ่มๆนะครับ แต่ว่าพอมันถึงรอบกลางครับ ทุกคนนะความเร็วประมาณร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันรู้สึกว่ามันขึ้นง่ายนะ ประมาณร้อยยี่อ่ะขึ้นขึ้นง่ายแล้วนะครับหนึ่งร้อยร้อยยี่อ่ะเริ่มมาแล้ว คือในช่วงที่มันได้รอบนะครับ ก็คือแบบมาโหดมากนะครับ ก็คล้ายๆซูเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันยังจับกับซูได้ไหม อันนี้วัดกันที่รอบปลายดีกว่าครับ รอบต้นอันนี้น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ZX ออกตัวช้ามากครับ จะได้กลางแล้วก็ปลายนะครับ หนักๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือมีความชอบนะ ก็คือตอนนี้ก็ขับเป็นโหมด F นะครับ หรือโหมด Full นะครับ ตลอดแล้ว มาใหม่ๆนะผมยังขับไม่ได้ครับ ก็คือขับเป็นโหมดอ่า Low ปกติเนาะอ่าเราชอบตรงไหนที่บ้านนะครับ ก็ อืม ต้องบอกแบบนี้ อ่ะ sub tank นะครับ sub tank เลย ก็นี่ก็คือข้อสามที่เลือกเจ้า ZX เนาะก็มี sub tank มาให้ครับ เวลามันตกหลุมหรือว่ามัน อ่ามีการแบบว่ายังไงทุกคนนะครับ <coughs> ใช้โช้คนะครับ ก็จะทำให้โช้คของเจ้า ZX เนี่ย นิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับอ่าซับโช้คนะครับ ก็จะเป็นโชว่าตัวนี้เนาะก็จะเป็นซับนะครับ แรงกระแทกนะครับ ช่วยให้เราเนาะอ่าทำให้นิ่มขึ้นนะครับตกหลุมก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็มีอะไรที่ชอบเจ้า ZX อีกบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับโค้ดนะครับ ก็มีเยอะนะคันนี้ก็คือใส่โค้ดมาเยอะเลยนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์นั่นแหละนะครับ ที่ทุกคนบอกว่าโค้ดมันเยอะนะครับ ถามว่าผมซีเรียสกับโค้ดไหมนะครับ <coughs> ผมต้องบอกว่าแบบไม่ได้ซีเรียสกับโค้ดเลยนะไอ้เรื่องของโค้ดขึ้นโค้ดไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็แรกๆผมก็วิตกกังวลนะครับ ว่าเขาบ่นกันเยอะมากว่าโค้ดขึ้นนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับโค้ดนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยนะครับทำอะไรโค้ดก็ขึ้นนะ จริง ๆ แล้วอ่ะมันใส่โค้ดมาเพื่อที่จะ safe นะครับ safe ก็คือในส่วนของความปลอดภัยนะครับ หรือว่าการทำงานผิดปกติต่อตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ที่เป็นในส่วนของท่อนะครับ หรือว่าปลอมแปลงนู่นนี่นั่นนะครับ ในการทำความเร็วนะครับ ล้อไม่สัมพันธ์นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็โค้ดขึ้นนะครับ แจ้งเตือนเรานะครับ โค้ดขึ้นไม่ใช่ว่ามันเสียเสมอไปนะทุกคนนะครับ โค้ดขึ้นนะครับ คือมีการทำงานผิดปกติของตัวรถหรือว่าณจุดจุดนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ error นะครับ การจับ error ต่างๆนะครับ หรือว่าการทำงานผิดพลาดของเซ็นเซอร์ก็มีผลเหมือนกันนะครับ ผมต้องบอกว่ามันไม่ได้แม่นยำนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันอาจจะแม่นยำทำงานนะครับ ได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกสิ่งอย่างมีโอกาสผิดพลาดกันทั้งนั้นเนาะอ่า อันนี้ต้องต้องเผื่อให้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ discredit เขาไปหมดเลยไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราจะแบบว่าเฮ้ยไปว่าของเขาไม่ดีนะครับ คือทุกสิ่งอย่างมันนะครับทำงานได้เต็มร้อยประสิทธิภาพไหม อันนี้นะครับ ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าคิดว่าทุกสิ่งอย่างมันมีข้อผิดพลาดได้เสมอนะครับ อ่ะแล้วก็เวลาโค้ดขึ้นก็เช็คได้เนาะตามศูนย์ถ้ามันไม่เป็นไรก็ปลดโค้ดครับเพราะว่าอย่างน้อยน้อยเนี่ย เวลาเราเช็คโค้ดเราจะรู้ครับว่าอะไรผิดปกติบ้างเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะครับรู้สึกแบบ เตรียมตัวได้ทันเวลานู่นนี่นั่นนะครับดีกว่าเรามาปล่อยแบบ มันมีปัญหาอื่นๆตามมานะครับเวลาโค้ดขึ้นนะครับเช็คโค้ดมีปัญหาตรงไหนแก้ให้ตรงจุดนะครับบางคนแบบอาศัยแบบลบโค้ดลบโค้ดลบโค้ด แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับอันนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับ ตอนแรกสมมุติว่า servo คุณ อ่ามันมีปัญหาแล้วคุณก็ใช้วิธีการลบโค้ดลบโค้ดไปเรื่อยๆเนาะ ขับไปประมาณห้าวันสิบวันมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ จุดจุดนั้นของคุณอ่ะจะพังจริงๆนะ จากคุณไปลบโค้ดสามร้อย สามร้อย สามร้อยนะครับ โอ้โหสิบวันนี้คุณโดนเท่าไหร่ทุกคนสามร้อย สิบวันก็สามพัน แต่ว่าคุณเอาเงินสามพันไปแก้ตรงจุดอันนี้ผมว่าดีกว่านะครับ อ่ะก็พาดูรถนะครับ แล้วก็ที่ชอบ ZX อีกนะครับน่าจะเป็นข้อสี่แล้วมั้งที่ชอบก็คือราคานะครับราคาถูกนะครับ ZX เป็นรถที่ราคาถูกครับเป็นตัวพันที่ราคา สามแสน ตอนนี้จับต้องได้นะครับในราคามือสองในตลาดมีเยอะแยะนะครับ เหตุผลที่ ZX เนี่ยราคาถูกเพราะอะไรนะครับเพราะว่า มันเหมือน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นะครับมีคนซื้อเยอะนะครับ พอด้วยความที่มีคนซื้อเยอะนะครับเขาก็ขายนะครับ เออด้วยความที่แบบว่าพอขายเสร็จปั๊บก็ เต็มตลาดเลยตอนนี้ทุกคนนะครับคือเยอะมากจนเต็มตลาดนะครับก็ มีเกลื่อนนะครับต้องบอกว่า หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ หกห้าศูนย์ อาร์ ไม่ว่าจะเป็น ซี บี หรือ ซี บี อาร์ นะครับเยอะแยะมากมายราคามันก็เลยตกเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ในคลาสเดียวกันเนาะ อ่าแล้วก็นะครับในส่วนของ ZX เนี่ยก็ราคาไม่แรงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถ้าจะไปเทียบกับ อาร์ วัน เอยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่า เขายังอยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่านะครับต่างกันประมาณเป็นแสนเลยนะครับแสนบวกนะฮะ แล้วก็ถ้าจะไปเทียบกับยุโรปเลยอันนี้ก็น่าจะไม่ไหวครับยุโรปตัวนี้มือสองก็ มีสี่แสนปลายนะครับห้าแสนต้นห้าแสนกลางมีหมดนะครับแล้วแต่ของแต่งในรถเนาะ ถ้าเป็นรถเพียวๆเลยก็น่าจะสี่แสนไม่ตกนะครับเจ็ดพันตอนนี้ แต่คนที่ขายสามแสนนะครับเจ้าของขายเองร้อนเงินบ้างก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่ว่า รถดีๆจากเต็นท์จากปล่อยสามแสนอันนี้ผมบอกว่ายากนะครับต้องมีสามแสนบวกอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือแบบราคาเขาค่อนข้างถูกนะครับ ZX เนี่ยไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ ในส่วนข้อถัดมาเนาะน่าจะเป็นข้อที่ห้าแล้วมั้งที่ผม จะพูดถึงนะครับ ก็คือเวลา service นะครับตัวพันเนี่ย มันราคาแรงจริงๆนะอ่าต้องบอกแบบนี้ราคาแรงกว่าคลาสอื่นๆนะครับตาม ซี ซี ของมันนั่นแหละนะครับแต่นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่า อ่าเจ้า ZX เนี่ยนะครับราคาอะไหล่หาง่ายนะครับ เหมือน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เลยนะครับแล้วก็เหมือนพวกรถที่ นะครับ มีการซื้อเยอะขายเยอะนะครับในท้องตลาดเป็นที่นิยมนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับจะเรียกว่ารถตลาดนะครับ อ่าแล้วก็พวกรถตลาดเอยนะครับพวกเนี้ยมันสามารถที่จะ หาอะไหล่ได้ง่ายนะครับไม่ได้ยากนะครับด้วยความที่มันหาอะไรง่ายมันก็จะมีราคานะครับเยอะแยะมากมายเลยราคาเรทมือหนึ่งมือสองเจ้าของขายเองนะครับ เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะหาของถูกได้นะครับ หรือว่าหาของที่อ่า performance ยังดีอยู่แต่ราคาก็น่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเน้นของถูกหรอกนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะมีงบ service อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาแพงๆเลยนะครับ หรือว่าจะเอาแบบ S พัน Ducati นะครับ คุณต้องมีเงิน service นะครับ คุณต้องมีเงินแบบ support มันนะครับ ในเวลาที่มันเกิดปัญหานะครับ หรือว่ามันเสียหายนะครับ ในสนามหรือว่าการขับขี่ปกติทุกที่นะครับเออการขับขี่ปกติทั่วไปนะครับ ก็ระวังให้ดีทุกคนนะครับ ก็มีปัญหาแน่นอนนะครับ ขับรถนะครับบนถนนไม่เรามีไม่เราชนเขาเขาชนเรานะครับ ทุกคนลองคิดดูนะเออทุกวันนี้แม่งอันตรายอยู่แล้วนะครับ ก็อ่ะประมาณนี้นะครับห้าข้อของ ZX สิบนะครับ ที่อยากจะพูดถึงนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาที่พี่จับต้องเงินเดือนเท่าไหร่นู่นนี่นั่นนะครับ อี พี หน้าแล้วกันนะทุกคน ก็ก็ต้องหาเวลาทำให้อยู่นะครับอันนี้ก็ถ่ายๆไปนะ แล้วก็ปัญหาต่างๆเลยนะครับ ก็จะไปซีเรียสกับมันมากนะครับ เจ้าบิ๊กไบค์ของเรานะครับ ผมว่าทุกรุ่นแหละมันงอแงหมดนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า อาร์ วัน นะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับมัดไฟเกี่ยวกับหม้อน้ำเอยอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก ซี บี อาร์ เอยนะครับ เกี่ยวกับเสื้อสูบอะไรประมาณเนี้ยคือทุกค่ายอ่ะมันมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะยอบเออจะรับข้อดีกับข้อด้อยนะครับ มันได้ไหม อันนั้นสำคัญกว่านะครับ มันไม่สำคัญเลยนะครับ ที่นะครับ เราจะเลือกรุ่นไหนนะครับ ผมต้องบอกว่าให้คุณเลือกรถที่คุณชอบนะครับ รถที่คุณดูแล้วถูกชะตากับมันนะครับ ถูกชะตาไม่ใช่ว่าดูในจอแล้วคุณถูกชะตานะ หมายความว่าคุณไปเจอตัวจริงมันก่อนนะครับ แล้วคุณรู้สึกแบบมัน match กับคุณมาก คุณไปคร่อมหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ มัน work กับคุณมากนะครับ อันนั้นแหละนะครับ คือรถในฝันของของคุณเลยนะครับ ถามว่าผมชอบไอ้ยักษ์เขียวนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะต้องบอกว่าประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ แล้วก็ผมเผื่อใจให้รุ่นไหนนะครับ ผมเผื่อใจให้ อาร์ วัน นะครับ อาร์ วัน นะครับ เป็นรถที่ผมมองว่ามิติเยอะนะครับ แล้วก็น่าโฉบเฉี่ยวนะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับ เออ ประมาณนั้น แต่ถ้าเสียงมันเล้าเหมือน ZX มันจะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเสียงหวานสี่สูบนะครับ แล้วก็ ZX อ่ะที่ชอบก็น้ำหนักนะครับ ตึงๆดีดูลำใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมัน ถ้า อาร์ วัน มันก็จะผอมลงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนตัวอ้วนๆเนี่ยนะครับ น้ำหนักเยอะ เราจะไปขี่รถ อาร์ วัน ซี บี อาร์ ผอมๆนะครับ ผมว่าไม่ค่อย work หรอกนะครับ นี่เลยลง ZX นะครับลำใหญ่ๆนะดูบึกดีนะครับ ถ้าจะไปเอาแบบโห ขับรถเล็กๆนะครับ ยังไงอะ ซี บี สมมตินะเป็นสาย naked นะครับ ไปขับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับคนอ้วนขับนะ อารมณ์แม่งเหมือนขับอะไรนะอ่าไอรถคันเล็กๆอ่ะที่มันเหมือนเหมือนกันนะเขาเรียกว่าทุกคนอะไร M นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เออนะครับ แม่งเหมือนขับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ่ะนะครับ คือท้ายแม่งเหมือนกันเลย เหมือนมันแค่ย่อส่วนมากับขยายส่วนอะไรประมาณนั้นนะครับ เออนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ที่ผมเลือกไอ้เจ้า ZX สิบ นะครับ แล้วก็นี่แหละปัญหาของมันนะครับ ที่ทำไมถึงเลือกมานะครับน้ำหนักเอยนู่นนี่นั่นเอยนะครับ ข้อดีก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ เผื่อใจไว้หลายรุ่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีเปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูไหมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe ติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวมาทำประวัติให้ดูนะครับ ว่าคนไหนที่อยากเล่นตัวพันนะครับ หรือว่าจะเล่น ZX ที่พี่พูดไปนะครับ ว่าถ้ามีเงินราคานี้ราคานี้นะครับ มันจะสามารถจับเจ้า ZX สิบ ได้นะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้รับชมแล้วกันนะครับ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ ยอดผ่อนยอดดาวน์อะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องวางแผนอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า ZX เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย